ครับวันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2562 นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ โดยท่านนายกจตุรงค์ชื่นตานะครับพร้อมคณะทีมผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ ได้ต้อนรับท่านท้องถิ่นจังหวัดยโสธรนะครับ นายสมยศนามพุทธานะครับ แล้วก็ท้องถิ่นอำเภอกุดชุมนะครับ นายมนชัยพันธ์สวัสดิ์นะครับ ได้มาติดตามโครงการธนาคารน้ำใต้ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ บริเวณที่ เกิดน้ำผุดนะครับ น้ำตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะสนองนโยบายนะครับของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับ ในการบริหารการจัดการน้ำที่ดี และการบริหารการจัดการน้ำ ที่ยั่งยืนนะครับ ตามบริบทของพื้นที่นะครับ ผมขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ ชาตรีศรีวิชาถา และท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับ ที่ได้มอบองค์ความรู้ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ ในการจัดทำระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องชาวตำบลหนองหมี และก็พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรต่อไปโปรดติดตาม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ ผมขอบคุณครับ